ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
ตอนนี้เดียอยู่ด้านบนนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นมาบน ที่เขานั่งชมอ่ะ คนเยอะมากค่ะท่านผู้ชม เยอะจริงๆ ดิฉันเดินขึ้นมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วย ตามหาหลานชายด้วย เนี่ยนะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ตามหาหลานชาย อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้วอยู่นู่น เจอแล้ว เจอแล้วหลานชาย กับหลานสาว เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ Hello, where you come from?
Geneva.
Oh, Geneva. What's your name?
Juliet.
Julius. Your name?
Richard.
Richard. Thank you.
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก